ครับสวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ครูก็จะมาพูดในเรื่องของแนวทางในการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ นะครับในส่วนของข้อที่ 5 ถึงข้อที่ 10 นะครับคราวแล้วเราได้เรียนรู้นะครับเรื่องของประโยชน์แล้วก็แนวทาง นะครับในคลิปที่ผ่านมาแล้วนะครับในข้อที่ 1 แล้วก็ ถึงข้อที่ 4 นะครับในสัปดาห์นี้ขอพูดข้อที่ 5 ถึงข้อที่ 10 นะครับแล้วก็ท้ายคลิปก็จะมีในเรื่องของ แบบ ทดสอบนะครับหลังเรียนด้วยนะครับ ในเรื่องของแนวทางในการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับในข้อที่5นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของงดสุรานะครับและสารเสพติดการพนันและการสัมสอน ทางเพศนะครับก็คือไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดนะครับ ทุกชนิดทุกประเภทนะครับ ด้วยการไม่คิดทดลองนะครับ สาเหตุหนึ่งนะครับของปัญหาของการติดยาเสพติดเนี่ยนะครับก็เกิดจากความคึกคะนองและความอยากรู้อยากลองนะครับ การถูกชักชวนเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้น เราต้องไม่คิดที่จะทดลองหรือว่าเชื่อนะครับคำชักชวนของเพื่อนรวมทั้ง ไม่เล่นการพนันต่างๆนะครับ แล้วก็ไม่ใกล้ชิดนะครับทั้งคนที่ติดยาเสพติดแล้วก็ ผู้ที่ติดการพนันด้วยนะครับ ข้อที่2นะครับข้อที่2นะครับ แนวปฏิบัติก็คือปฏิบัติตนตามวัฒนธรรมไทยนะครับผู้ชายต้องรู้จักให้เกียรติผู้หญิงแล้วก็ ต้องรู้จักรักนวลสงวนตัวนะครับไม่ชิงสุกก่อนห่ามไม่ลิลัก ในวัยเรียนจริงๆแล้ว ก็ต้อง รู้จักให้เกียรตินะครับ รู้จักให้เกียรตินะครับไม่ในเรื่องของการสัมสอนทางเพศเหล่านี้นะครับต้องระวัง นะครับ ต่อไปสุขบัญญัติข้อที่6นะครับการสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวให้อบอุ่นนั้น แนวปฏิบัติก็คือ ทุกคนในครอบครัวก็ต้อง จริงๆแล้วต้องมีการในเรื่องของการแบ่งหน้าที่การรับผิดชอบ นะครับก็คือรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเองนะครับอย่างนักเรียนเนี่ย นักเรียนมีความรับผิดชอบก็คือ หน้าที่ของนักเรียนก็คือเรียนหนังสือถูกไหมครับ ก็ ปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่ของตัวเองนะครับเวลากลับบ้านมาก็ช่วยเหลืองานบ้านบ้างเล็กๆน้อยๆที่สามารถจะทำได้ อย่างเงี้ยนะครับ นั้นก็ เมื่อมีปัญหาก็ต้องปรึกษาคนในครอบครัวนะครับขอคำชี้แนะ ขอคำแนะนำนะครับร่วมกันช่วยกันแก้ไขโดยยึดหลัก ประชาธิปไตย นะครับในครอบครัวต้องรู้จักช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันช่วยกันทำงานนะครับโดยเฉพาะพี่กับน้องเนี่ยต้อง คอยดูแลช่วยเหลือกัน นะครับทุกคนในครอบครัวทำกิจกรรมร่วมกันนะครับสร้างความอบอุ่นในครอบครัว นะครับจัดกิจกรรมหรือในโอกาสพิเศษต่างๆใช่ไหมครับกิจกรรมทางศาสนา นะแสดงความรักนะความห่วงใยกันมีน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อกันนะครับดังในภาพเนี่ยเด็กๆก็จะเห็นว่าในครอบครัวก็มีกินเรื่องของการทำกิจกรรมร่วมกัน นะครับ ส่วนข้อที่7นะครับแนวปฏิบัติก็คือป้องกันอุบัติเหตุ อุบัติภัยด้วยการไม่ประมาทนะครับ อันนี้พูดถึงในเรื่องของในบ้านก่อนนะครับในบ้านก็ควรจะรู้จักการจัด บ้านเรือนให้สะอาดนะครับมีระเบียบวินัยดูแลรักษาอุปกรณ์นะครับเครื่องมือเครื่องใช้ภายในบ้านให้อยู่ในสภาพที่ดี ระมัดระวังใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าและกิจกรรมที่ต้องใช้ไฟเนี่ย นะครับ ต้องรู้จัก ความระมัดระวังนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับก็คือการปฏิบัติตนตามหลักกฎหมายหรือตามกฎจราจรนะครับในท้องถนนต่างๆเหล่านี้นะครับ กฎระเบียบของสถานที่ต่างๆนะไม่เข้าไปอยู่หรือไปเล่นในสถานที่ที่เป็นอันตราย ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นถนนหนทางเนี่ยเราก็ปฏิบัติตามหลักของกฎจราจรแต่ถ้าเป็น สถานที่ก่อสร้างที่ทำงานอย่างเงี้ยถ้าเราได้ไป ในตรงนั้นเนี่ยเราก็ต้องอะไรครับ ไม่ไปอยู่ในสถานที่อันตรายนะครับ เขาก็จะมีป้ายเตือนอะไรบอกนะครับ ก็ต้องระมัดระวัง นะ ส่วนสุขบัญญัติข้อที่8นะครับในเรื่องของการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอตรวจสุขภาพประจำปีนะครับก็ต้องรู้จักการออกกำลังกาย นะครับเลือกกิจกรรมที่เหมาะสมกับวัยและกับเพศตัวเอง นะครับ ตรวจสุขภาพนะครับชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงตรวจสุขภาพฟันหรือโรคต่างๆอย่างสม่ำเสมอ นะครับ การรับวัคซีนอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งในแต่ละช่วงวัยแต่ละอายุก็จะมีวัคซีนต่างๆนะครับ ที่เราจะต้องได้ฉีดใช่ไหมครับ การตรวจสุขภาพฟันต่างๆนะครับตรวจสุขภาพร่างกาย นะ ส่วนข้อที่9นั้นนะครับข้อที่9ก็จะพูดถึงเรื่องของการทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใส อยู่เสมอ นะครับการทำกิจกรรมนะครับให้ได้ร่าเริงแจ่มใส เล่นดนตรีกีฬากิจกรรมนันทนาการอื่นๆนะครับ ก็ จริงๆแล้ว เรื่องของดนตรีกีฬาเหล่านี้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่ จะช่วยให้เราผ่อนคลายนะครับให้เราสนุกสนาน นะครับจริงๆก็ช่วยในเรื่องของลดความเครียดอะไรต่างๆด้วย นะครับ เพราะฉะนั้น เวลาที่ ออกกำลังกายหรือดนตรีร้องเพลงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราก็ควรจะทำให้มันสนุกสนานนะครับ พักผ่อนรู้จักการพักผ่อนทำกิจกรรมให้มันผ่อนคลายนะครับดูหนัง นะฟังเพลงนะครับอ่านนิทานเหล่านี้เป็นต้น นะครับเมื่อมีปัญหาปรึกษาหารือใครครับพ่อแม่หรือผู้ปกครอง นะครับให้ได้ช่วย ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยนะครับจัดสิ่งแวดล้อมภายในบ้านให้ น่าอยู่อาศัยนะครับมองโลกในแง่บวกรู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น นะครับฝึกนั่งสมาธิทำให้จิตใจสงบ นะ ส่วนสุขบัญญัติข้อที่10นะครับก็ต้องมีสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมสร้างสรรค์สังคมนะครับ นะเรื่องของความสำนึกต่อส่วนรวมนะครับ ในภาพเนี่ยก็จะเห็นว่ามีถังขยะต่างๆนะครับใน แต่ละแบบนะครับทิ้งขยะ อันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของ มีจิตสำนึกต่อส่วนรวมนะครับต้องรู้จักแยกขยะคัดแยกขยะก่อนทิ้งเนี่ยกำจัดขยะในบ้านทุกวันคัดแยก นะครับไม่ปล่อยน้ำเสียลงแม่น้ำลำคลองเหล่านี้เป็นต้น นะครับใช้น้ำใช้ไฟ อย่างประหยัดหลีกเลี่ยงการใช้วัสดุที่ทำให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมเช่นโฟมหรือพลาสติก นะครับเราจะเห็นว่า ใน ช่วงเวลาที่ผ่านมาก็จะมีเรื่องของอะไรครับ งานลอยกระทงใช่ไหมเราก็ต้องใช้กระทงที่ ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยนะครับไม่ย่อยที่ ใช้โฟมไม่ใช้โฟมนะครับใช้ วัสดุที่ย่อยสลาย นะครับง่ายหรือเป็นขนมปังที่ทำให้ปลากินได้อย่างเงี้ยก็ได้ นะครับ มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชนนะครับปลูกต้นไม้ทำความสะอาดแหล่งน้ำกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงต่างๆนะก็มีประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของแนวปฏิบัติตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะตอนนี้เราเรียนครบไปทั้ง10ข้อนะครับหลักสุขบัญญัติแห่งชาติไปแล้ว นั้นก็เดี๋ยวก็จะมีงานกิจกรรมนะครับเรื่องของ แบบฝึกนะในการทำข้อสอบ เพื่อประเมินผลตัวชี้วัดก็คือ cloze test นะครับเดี๋ยวครูก็จะส่งเข้าไปในไลน์กลุ่ม นะครับแล้วก็ ส่งให้นักเรียนได้ทำนะครับ ก็วันสำหรับวันนี้ก็ฝากพวกเรานะครับอย่าลืม ทำงานที่ครูได้มอบหมายให้นะครับแล้วก็ฝึกทบทวน บทเรียนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ